สวัสดีครับ ช่องดั้มซิ่งแดนอีสาน ทำไมล้อมันกระดกข้างหนึ่งไง
ยางมันรั่ว ยางรั่วมีสามขา
อันนี้ไว้ทำไมเนี่ย
ขาหน้าขาหลัง
เนี่ย ยา
เกียร์สองเลยเกียร์สองไปเลย
ใส่เกียร์ตรงนี้ ใส่เกียร์ข้างหลัง
มีห้าเกียร์ครับห้าเกียร์
ใช่เนี่ย หกเกียร์สปีดหรือเปล่านี่ ห้าเกียร์ โอ้รุดหมดละ เจ้าลองขับดิ
มันโอ้ยขี้ข้านนั่งเจ็บตูด
มันมีเบาะมันมีเอาแผงใส่พูดตา สองเบาะเลยใส่พูตา
โอ้อันนี้ดึงลูกเตะ ได้ปลาไหมนะ ไม่ได้จับ
ได้ตัวนี้เมื่อกี้ที่ขายแขกเลย เมื่อกี้มันกินได้เหรอ
ไหนไปไหน
นี่เอง ก็เมื่อกี้นี่
โอ้ยใส่สูตรโลเมื่อกี้นี่ เอาสูตรโลจริงไง
ว่าจะหา
ฮะ
เอามาสูตรจริงไง
ยางลมมาใส่พอได้วิ่งจะ
แนงเนาะ
ไหลได้
พอได้เอาไปขนหนุนขนนี่เนาะ อันนี้เอาไปเชื่อมได้นี่
โอ้ยมันจะทิ้งมันต้องมาเชื่อมไหมเชื่อมไม่ค่อยอยู่ เล็กตัวนี้มันบาง เสียงปั๊มมันดังเสียงปั๊มมันลึกดัง
โอ้ใส่ฮอลลิกได้
มันหัว
โอ้นี่รอยปั่นไฮโดรลิกนี่ ทำไมโอ้จะเดิน เอ้ย ลำไปมันมีคนหนังอีก
ดอกเบรกอยู่อย่างดีเลยนี่
ดูกีฬาก็ดิ
ไป ไป ไป
ยางมันนะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ยางมันขัด เบรกดูก็
โอ้
เบรกเหนือดูอันนี้เอาไปเชื่อนี่
ใช่นี่
เบรกอยู่กึกเลย
อันนี้ก็ไม่ได้ต่อนี่ว่าเออต่อเองเนาะ
ต่อหมดเลย
ตรงนี้เองเนาะนี่ใช่ไหม
เกียร์สองเลยลงเกียร์สองเลย อย่าไปใส่ถึงเกียร์ห้า
เก็บของพ่อหน่อยยางไม่อยู่
ขับรถล้อลอยข้างหนึ่งเนาะ
ไอ้
ลองกระแทก
ยางรั่ว